ห้องพักหมายเลข สามศูนย์หก ห้องที่ไม่มีใครอยากเข้าพัก ห้องที่เต็มไปด้วยเสียงกระซิบในความมืด และเป็นสถานที่ที่มีคนหายตัวไปโดยไร้ร่องรอย วันนี้เราจะพาคุณไปสืบคดีลึกลับของโรงแรมเก่าแก่ที่มีบางสิ่งรอการเปิดเผยอยู่ สวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ghost Case Files ช่องที่จะพาคุณไขคดีลับเกี่ยวกับแฟ้มวิญญาณสยอง วันนี้เราจะมาเล่าถึงคดีห้องพักหมายเลข สามศูนย์หก เสียงจากความตาย ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อน โรงแรมแห่งนี้เคยเป็นโรงแรมหรูหราสำหรับนักเดินทางในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อเกิดเหตุการณ์สุดสะพรึงขึ้น ผู้หญิงคนหนึ่งถูกพบเป็นศพในห้อง สามศูนย์หก และหลังจากนั้นแขกที่เข้าพักในห้องนี้ก็มักจะได้ยินเสียงแปลกๆ ได้ยินเสียงคนกระซิบเบาๆว่า ออกไปซะ ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หญิงสาวชื่อ ลินดาโจน นักข่าวสาวได้เข้าพักที่ห้อง สามศูนย์หก เพื่อทำข่าวเกี่ยวกับการคอร์รัปชันของนักการเมืองในเมืองนี้ แต่เช้าวันต่อมา พนักงานโรงแรมกลับพบว่าเธอเสียชีวิตในสภาพที่น่าสยดสยอง ร่างของเธอถูกแขวนไว้กับพัดลมเพดาน แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือ ประตูห้องล็อกจากด้านใน ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ และกล้องวงจรปิดไม่สามารถบันทึกภาพได้เลยในช่วงเวลาที่เธอเสียชีวิต ตำรวจได้สันนิษฐานว่าเธอฆ่าตัวตาย แต่มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เมื่อมีพยานอ้างว่าได้ยินเสียงเธอร้องขอความช่วยเหลือในช่วงกลางดึก และยังมีข้อความปริศนาเขียนไว้บนกระจกในห้องน้ำว่า ช่วยด้วย ฉันไม่ได้ฆ่าตัวตาย นักสืบอิสระได้เข้ามาตรวจสอบคดีของลินดาอีกครั้ง พวกเขาสัมภาษณ์พนักงานโรงแรม ผู้ที่เข้าพัก และตรวจสอบหลักฐานแฟ้มคดีเก่า หลักฐานที่มีก็คือ ลายนิ้วมือของบุคคลที่ไม่ปรากฏชื่อบนกระจกในห้องน้ำ ร่องรอยบาดแผลที่ข้อมือของลินดา คล้ายกับถูกจับตรึงไว้ ประวัติการโทรออกจากโทรศัพท์ในห้อง สามศูนย์หก ไปยังเบอร์ส่วนตัวของนักการเมืองคนหนึ่งคืนก่อนเสียชีวิต นักสืบตั้งสมมติฐานว่า ลินดาอาจจะถูกฆาตกรรมเพื่อปิดปากเธอจากข่าวที่เธอกำลังเปิดเผย แต่ใครกันที่อยู่เบื้องหลัง หลังจากค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม นักสืบพบว่า ลินดากำลังสืบคดีเกี่ยวกับการคอร์รัปชันของนายกเทศมนตรีในขณะนั้น และพบว่าพนักงานโรงแรมบางคนได้รับเงินเพื่อปกปิดบางอย่างในคืนที่เธอเสียชีวิต เมื่อสืบสวนลงไป พวกเขาพบว่า ลินดาไม่ได้อยู่คนเดียวในคืนที่เธอเสียชีวิต พยานเป็นพนักงานทำความสะอาดเผยว่า เธอเห็นชายชุดดำออกจากห้อง สามศูนย์หก ในเวลาเกือบตีสาม สุดท้ายแล้ว คดีของลินดาไม่ใช่การฆ่าตัวตาย แต่เป็นการฆาตกรรมที่ถูกจัดฉาก โดยมีนักการเมืองระดับสูง และเจ้าหน้าที่บางคนในโรงแรมเกี่ยวข้องด้วย แม้จะไม่มีหลักฐานที่เพียงพอในการดำเนินคดีในขณะนั้น แต่ปัจจุบันนี้ก็มีการเปิดคดีใหม่ และกำลังสืบสวนต่อ ส่วนเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในห้อง สามศูนย์หก อาจเป็นเพียงจิตวิทยาของผู้ที่กลัวเรื่องราว หรืออาจจะเป็นเสียงจากลินดาที่ต้องการให้โลกได้รับรู้ความจริงกันแน่ คุณล่ะ คิดว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากสิ่งเหนือธรรมชาติ หรือเป็นเพียงแค่การปิดอาชญากรรมของมนุษย์กันแน่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคดีลี้ลับจาก Ghost Case Files เราจะรอคุณในตอนต่อไปนะคะ